อย่างว่าไม่ไม่ได้โสดมานานเนาะก็รู้สึกว่าแรก ๆก็ วิววิวนิดนึงครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมโอเค ผมโฟกัสกับเรื่องงาน move on ได้ไหมเหรอ move on ได้ไหมก็ move on นะครับผมก็คือเหมือนเราตกลงกันมาแล้วว่าแบบประมาณนี้โอเค แล้วก็แยกย้ายกันอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเอง แต่ถามว่ายังหวังดีกันก็หวังดีกันตลอดครับผมอนาคตน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ครับ คือผมผมก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าครับผมก็หวังดีกับเขานะครับ ก็คือถ้า ผมสำหรับผมอ่ะคือผมกับเขาไม่ได้แบบเราไม่ได้เกลียดชังกันนะครับ คือเราจบกันด้วยดี แล้วก็โอเคผมผมก็ยังหวังว่าให้เขามีความสุขในแบบของเขาอยู่ แต่ว่าโอเค เราไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันแล้วแค่นั้นเองครับเพราะผมไม่ได้มีอะไรเกลียดชังกันครับ จบกันด้วยดีครับ ก็ไม่ได้เข็ดนะครับ ที่ผ่านมามันก็คือมันก็ happy อ่ะพี่มันมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับในชีวิตผม มันแค่เป็นเรื่องในแบบที่ผมต้องผ่านไปให้ได้ แล้วก็เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้น ถามว่าดีไหมที่ผ่านมามันก็ดีมากๆครับรักครั้งใหม่ก็คือ ถ้ามันมามันก็มาครับผมว่าบอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าทิงเป็นคนแบบว่าเรื่องความรักมันเป็นอ่าเรียกว่า feel เป็นเรื่องแบบเคมีกันมากกว่าอย่างเงี้ยครับแบบ ผมจะไปคาดหวังว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่ไม่เคยครับก็คือแบบเหมือนเราทำความรู้จักกันโอเค ถ้าผมชอบเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าดีต่อกันก็ ลองศึกษากันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เปิดโอเคครับไม่ได้แบบว่าปิดกั้นตัวเองหรือว่าไง แต่ก็ตาม feel อาจจะเขินบ้างอะไรบ้างแล้วแต่